อะไรกัน น่ะ
หนักใช่ไหมอ่ะแล้วแล้วตัวเนี้ยวันนี้ Wanke หนักไหม
อันนี้อ่ะ
หนักไหมอ่ะยกดูสิลูก
อืมหนักไหมหนักไหม
ไม่หนัก
อ่าอันนี้ หนักไหมจำชื่อไม่ได้ละ
ไม่หนัก
อ่ามีสามตัวนะ เดี๋ยวแข่งกันสามตัว ระหว่าง Wanke Autobot lazer ไฟ แล้วก็
นี่ไงเวนกี้
ตัวขาวเพราะฉะนั้น Autobot
ปิดก่อนอ่าโอเค
เรื่องอันถูกต้อง เราไปดูตัวนี้กันนะครับ
<laughs> อ่ากดสตาร์ทเลยครับคนเก่ง
อุ้ย
อ๋อมันจะเดินไปทางนู้นละ
อะไร
มันจะเดินไปทางนู้นละ เอาเอาดูดิ ดูไหมดูไหมด้วยโอ้โห นี่เรียกว่าแหวกขยะเลยดีกว่า มีอันไหนดูเข้ามาเนี้ย
พี่ว่าดู ตอนที่สองแมงกี้ค่ะ
โอเคสตาร์ทเลยครับกระบูสตาร์ทเลย อ่าอ่า
นี่
โอ้โหช่วยเต็มที่ครับช่วยเต็มที่
สงสัย
ช่วยเต็มที่ช่วยเต็มที่
มันจะไปตรงไหนก็ไม่รู้
ช่วยเต็มที่โอ้ช่วยเต็มที่ เอ๊ะมันโอเคนะมันเล่นเออ
โอ
มันดูด้ได้ดีระดับหนึ่งเลยนะ
ย
ใช้ได้ค่ะ
อุ้ย
สองร้อยกว่าบาทเนี่ย
อุ้ยมันจะบีได้ไหมอุ้ยมันจะบีแน่นอนเลย
ถึงจะ
ช้าหน่อยแต่แต่ดูได้อยู่นะ
อืม อืมดูดได้บางชิ้นอยู่
ตอนที่สาม Autobot ค่ะ
อ่าสตาร์ทเลยครับคนเก่งกดเลย โอ้โห
อุ้ย
เอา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 หนีกองขยะ มาหน่อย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 
เดี๋ยวมันก็มาแล้ว
เดี๋ยวมันก็มาใช่ไหม
เนี่ยมันจะมาแล้ว นี่
อ้าวอ้าวอ้าว
เอาโชว์มาได้เปล่า
ช่วยเต็มที่ช่วยเต็มที่
อุ้ย
ช่วยเต็มที่ช่วยเต็มที่หนักหนักหนักเดี๋ยวมันรอมันเดินมาก็ได้เตอร์รอมันเดินมาก็ได้
มันเดินมาก็ได้ เดินก่อนอ้าวอ้าวอ้าวโดดโดดโดด
เฮ้ยโอ้โหชัดเจนครับโอ้โห
ต่อไปดีกว่า
ชัดเจนครับดูดได้ดีเลย หายเกลี้ยง
ตรงนี้ตรงนี้
หายเกลี้ยงหายเกลี้ยง
ตรงนี้ เอาอันนี้ก่อน
อ่าโอเคกดเลยครับเริ่ม โอ้โอ้ resume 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 โอ้ยโอ้ยโอ้ยมาแล้ว
อุ้ย
มาไหม มาไหม
มันติดอะไร
มันมันหาทิศทางที่จะถูก่อนอ้าวนี่ไง ไปนู่นเลยก่อนเลยสบายแล้ว กลับมาไหมกลับมาไหม
กลับมาไหม
มันหนักอะเซนเตอร์ดันไม่ไหวมั้ง
โอ้ย เออ มันจะจ่ายมันจะจ่ายอันอันที่มัน
โอ้โห ทุ่มเทไว้ทุ่มเททุ่มเท ทุ่มเททุ่มเท เดี๋ยวยังไม่ลงแอปด้วยไม่งั้นบังคับให้มันเดินได้อยู่
โอ้ย
อ่ะ อ่า อ่า นี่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 
น่าจะก่อนจะอาเสร็จไหมนะ
นี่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 โห นี่มี มีเช็ดออกไปนะให้มันเล่น อ่า อ่า เปิดเลยซิสเตอร์เปิดลูกเดี๋ยวดูดิมันจะถูดได้ไหม
ตัวสีขาวถูพื้นครับ
ไม่ได้
มีผ้าอยู่ตรงข้างหลังข้างล่าง
โอ้หรือไม่มีอะไรเกิดก็มีนิดเดียวนิดเดียวนิดเดียว
นี่นี่นิดนึง
เหมือนมันลากไปนะ มันแค่ลากผ่านเฉยๆมันลากผ่าน มันมีข้อดีมันแค่เบาเฉยดันมันได้ แต่เหมือนก็แทบจะไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย มันลากผ้าผ่านนะ อ่าไปละปึ๊บ กลับไปทางเดิมสิ อ่า ดูซิ ดูซิ อ้าว ไม่โดนครับ เลื่อนให้มันโดนหน่อย อ่า เหมือนก็ลากผ่านไปอยู่
แล้วไอ้ตัวนี้มันกลับไปที่เดิม ขอบคุณที่รับชมครับ